สองกำลังสื่อวันนี้เราจะตามไปดูความร่วมมือระหว่างคนสองวัยค่ะ ระหว่างคุณครูกับนักเรียน โรงเรียนบ้านนาสวรรค์จังหวัดบึงกาฬค่ะ ด้วยเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากการทำสวนยางพาราทำให้พ่อแม่ในชุมชนบ้านนาสวรรค์ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกค่ะ ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในโรงเรียน คุณครูผู้เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองจึงมองเห็นปัญหา และก็พบว่ามิตรภาพที่ดีจากเพื่อนสามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ก็เลยชวนน้องๆ มาสื่อสารผ่านการทำหนังสั้นค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มน้องๆ นาสวรรค์ฟิล์ม ทั้งหมดเป็นเพื่อนร่วมห้องเดียวกัน ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป .5 แล้วล่ะค่ะ ส่วนนี่สองคุณครูใจดีที่จะมาช่วยน้องๆ ในการทำหนังสั้นเรื่องนี้ค่ะ หนังสั้นเรื่องนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ มิตรภาพที่เด็กๆ พูดถึงนั้นสำคัญอย่างไร เราไปติดตามและให้กำลังใจในสองกำลังสื่อวันนี้เลยค่ะ บ้านนาสวรรค์เป็นชุมชนเล็กๆ ในจังหวัดบึงกาฬค่ะ เห็นป่าสวนยางเยอะแยะแบบนี้ แต่ไม่ใช่ภาคใต้หรอกนะคะ เชื่อไหมคะว่า เจ้ายางพาราเหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจของที่นี่ดีเหลือเกินค่ะ เงินทองไหลมาเทมา เรียกได้ว่าไม่มีว่างงานกันเลยละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ได้มากำลังแลกกับการสูญเสียเวลาที่พ่อแม่จะได้ดูแลสมาชิกในครอบครัวซะแล้วสิคะ
ก็ตื่นมาก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็มารีดผ้า แล้วก็กินข้าว แล้วก็เดินไปโรงเรียนครับ
ผู้ปกครองจะมีความคิดว่าไอ้เงินเท่านั้นที่สามารถที่จะช่วยพัฒนาลูกหลาน บางทีผู้ปกครองไปสนใจในเรื่องสวนยาง ก็ยกเรื่องการจัดการเรียนการสอน เรื่องพัฒนาเด็กยกมาให้ทางการศึกษา เป็นผู้รับผิดชอบ แต่เงินไม่ใช่หัวใจสำคัญที่จะช่วยพัฒนาลูกหลาน
แต่นั่งอยู่วัด บ้าน อาจจะประมาณ
ชุมชนกับโรงเรียนใกล้ชิดกันมากค่ะ มีเรื่องกังวลใจอะไร พ่อแม่ก็ฝากคุณครูให้ช่วยดูแลค่ะ
มืดแล้ว ถ้ากรณีที่อย่างที่พูดมานั่นแหละ มีบางทีผู้ปกครองก็สื่อมาว่า ทำไมไม่เครียดให้หน่อยเล่นเกมอะไรเงี้ยก็มีสื่อสารมาบ้าง
ปัญหาบางเรื่องก็มีคุณครูตำรวจมาช่วยสอนแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อนเรามีทั้งดีและ ไม่ดีนะครับ การเตรียมตัวซึ่ง เด็กชั้นป.6 เนี่ย จะขึ้นสู่มัธยม ซึ่งเขาอยู่ในโรงเรียนของเขาเนี่ย แล้วขึ้นสู่ระดับมัธยมก็จะมีโรงเรียนจากที่อื่นๆด้วยใช่ไหมครับเพื่อนจึงมีความสำคัญกับเขาเราพยายามเน้นรูปแบบการตัดสินใจแล้วก็การแก้ปัญหาเบื้องต้นทักษะการรูปแบบการโต้ตอบ
เขาเล่าให้ฟังอยู่ค่ะว่าเรื่องยาเสพติดค่ะเพราะว่าเมื่อวานก็ได้ยินเสียงนะคะเราจะไม่อยู่ใกล้ยาเสพติดค่ะ
ดูน้องๆจะสนใจและสนุกสนานไปกับสื่อที่ครูตำรวจนำมาสอนนะคะ น้องๆนาสวรรค์ฟิล์มเองเลยอยากจะทำสื่อมาสื่อสารเองบ้าง แต่จะเป็นสื่ออะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ น้องๆนาสวรรค์ฟิล์มเลือกจะสื่อสารผ่านการทำหนังค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่น้องๆเคยทำกันมาก่อน
ดูใน หนังสือเขียนบทภาพยนตร์ครับ แล้วก็ คิดว่าจะเอาคำไหนครับ
เพราะว่าหนูเป็นคนตัวสูงค่ะเพราะครูเลยให้เป็นตากล้องให้คุณนิวเป็นผู้กำกับค่ะให้คุณจิวเป็นคนเขียนบทค่ะ
จากที่น้องๆช่วยกันคิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในห้อง ก็ได้ข้อสรุปนะคะว่า อยากจะทำเรื่องมิตรภาพที่เพื่อนช่วยกันเตือนเพื่อนไม่ให้หลงผิดค่ะ
ถ้าไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นแล้ว ทำยังไงแสดงว่าก็อยากให้เขาแบบทำตัวดีใช่ไหมทำยังไงล่ะถึงจะทำให้
สองแนวสองทางต่างชีวิต ต่างที่ต่างทิศมาคิดสื่อ สองมุมสองมองมาลองคิด พื้นที่เพียงนิดความหมายอยู่ไหน
นายจะมาสวมหน้าเราที่เราหาเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม
เปล่าหรอก เราอยากให้นายมาเข้ากลุ่มด้วย
เราทำตัวแย่แถมไม่เชื่อนายอีกแล้วทำไมนายยังมาดีกับเราอยู่ล่ะ
ครูสอนว่านอกจากจะคบเพื่อนที่ดีๆแล้ว แต่เราก็ไม่ควรทิ้งเพื่อนที่หลงผิดด้วย
เพื่อนเหรอ
ใช่สิ ก็เราเป็นเพื่อนกัน เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
รวมทั้งพวกเราด้วย
หลายๆ คนประทับใจมากเลยค่ะ มีบางฉากถึงกับน้ำตาซึมด้วยความสงสารพระเอกของเรา ลองไปฟังเสียงผู้ปกครองหลังได้ดูหนังสั้นของน้องๆกันค่ะ
ก็โทษผู้ปกครองไม่ใช่โทษลูกของตัวเองนะเริ่มต้นเพราะว่าผู้ปกครองเอาตังค์ให้ลูกเยอะ ลูกก็ใช้จ่ายเงินแบบที่ว่าไม่ต้องคิดเพราะว่าเขาเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ
ก็อยากให้ลูกเป็นแบบนั้นอยู่จ้ะ อยากให้เฮ็ดดีๆเฮ็ดตัวดีๆอย่าให้เป็นคือในหนังจ้ะ แสดงก็ ให้เบิ่งเจ้าของว่ามันเป็นจั่งใดให้ปรับตัวเจ้าของเองจ้ะ
กัลยาณมิตรธรรมที่ละครเรื่องนี้สอน ก็เหมือนกัน ความสามัคคีความรักใคร่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ย่อมเกิดขึ้น ในชุมชนเหมือนกับละคร ที่เด็กกลุ่มหนึ่ง ที่มองอีกเด็กคนหนึ่งที่ไม่ยอมรับเข้ากลุ่มเพื่อนอย่างนี้เขาจะทำอย่างไรให้คนนี้กลับมาใช่ไหม เหมือนกันถ้ามองเข้าไประดับประเทศก็เหมือนกัน แต่มันอยู่ที่เราแก้ตั้งแต่จุดเล็กๆก่อนที่ไปหาจุดใหญ่
เพื่อนที่ดีก็จะทำให้เรา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกสิ่งที่ไม่ดีค่ะทำให้เราคิดดีค่ะ
คนที่เป็นมากกว่าเพื่อนเนี่ยก็คือผู้ปกครองด้วยซ้ำ ที่น่าจะใช้คำว่ากัลยาณมิตรนี่คือผู้ปกครอง ขนาดเพื่อนเขายังเตือนกัน แล้วเราอ่ะขนาดเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าลูกเป็นอย่างนี้ เราจะไม่มีเวลาให้เขาเชียวหรือ ตรงจุดนี้มากกว่า ที่อยากจะสื่อออกไปครับ
การช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หรือเพื่อนที่ให้โอกาสและอภัยแก่กันนั้น เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สังคมเข้มแข็งจากจุดเล็กๆได้ค่ะ เหมือนครูกับเด็กๆโรงเรียนบ้านนาสวรรค์บอกกับเราว่า ทุกอย่างเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ดีนั่นเองค่ะ การดูแลเด็กๆให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องช่วยกันทำค่ะ คงไม่สามารถทิ้งให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นโรงเรียน ครอบครัว และชุมชน ต้องช่วยกันดูแลเอาใจใส่พวกเขา ให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมค่ะ หนังสั้นของเด็กๆและคุณครู โรงเรียนบ้านนาสวรรค์ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่ดี และความรับผิดชอบที่ทุกคนควรมีร่วมกันค่ะ